เดี๋ยวเราจะมาเจอคุณยามาพีที่นี่นะฮะ
ขอเรียนเชิญครับคุณโทโมฮิสะ ยามาชิตะและคุณยูโกะ อารากิครับ
สวัสดีค่ะดีใจที่ได้พบเจอกันนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อโทโมฮิซะ ยามาชิตะครับ
โอ้โหมีแบบโอ้โห
ยามาพีเซลฟี่เซลฟี่ วันนี้มาเห็นตัวจริงครั้งแรกเลยเราโคตรใกล้กระดาษนะฮะแจกแล้วก็เขียนลงไปในนี้เป็นหนังที่ควรค่าแก่การมาดูมากครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่รอบสื่อนะครับสำหรับหนังเรื่อง SEE HEAR LOVE นะครับคือนำแสดงโดยคุณยามาพีครับคุณยูโกะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอคุณยามาพีที่นี่นะฮะเดี๋ยวจะมีนักแสดงมาโชว์ตัวที่นี่นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงแบบไหนนะทุกคนเห็นไหมนี่คือภาพบรรยากาศในโรงทั้งหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะมี คุณ ยามาพีนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นตัวจริงเลยในยุค 90 นี่ดังมากนะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นดารานักแสดงคนญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นนะครับที่มาปรากฏตัวที่นี่เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าเป็นยังไงแบบไหน
ดีครับ อะไรเขาใส่ใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ขนาดไหนนะครับเรียกว่าดูด้วยตามันฟินกว่าแต่เดี๋ยวทุกท่านจะได้ภาพที่ระลึกกลับไปอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้นะครับท่านที่มาเยี่ยมชมกันในวันนี้นอกจากแฟนๆชาวไทยของเราแล้วเรายังมีแฟนๆจากต่างชาติมาด้วย
ใช่ครับ ไหนผมเช็คมือกันหน่อยดีกว่ามีใครเป็น FC ชาวไทยกันบ้างฮะอยู่ไหนฮะอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาวันนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
หน้านะฮะเรียกว่าเป็นชาวไทยนะครับแล้วเดี๋ยวญี่ปุ่นฮะญี่ปุ่น
ชาวญี่ปุ่นบ้างได้ไหม
ได้
はい、日本のファンの方々ちょっと手をお願いします。お、こっちも、お、そっち、お
โอ้
こういらっしゃいますね。เยอะไม่แพ้กันเลย
เยอะนะ ไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้า
เดี๋ยวก่อนนะคือเขามาปนกันอะรอบเนี้ย
เออ
ก็อยู่รวมพลังกันอะรอบที่แล้วนี่เขาจะมีแบบแบ่งโซนด้านหน้าด้านหลังเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่ฮะ ไหนๆก็ไหนแล้วเช็คความพร้อมหน่อยฮะมือพร้อมแล้วเสียงพร้อมไหมครับ โอเค
โอ้โห
แสดงว่าพร้อมแสดงว่าพร้อมนะฮะ
จะพบกับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับผม
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติมากๆนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับสองท่านนะครับขอเรียนเชิญครับคุณโทโมฮิสะ ยามาชิตะและคุณยูโกะ อารากิครับ
山下智久さん、そして優子さん、お願いします。
สวัสดีค่ะ 荒木優子です。ดีใจที่ได้พบเจอกันนะคะ
皆さん会えてよかったですという意味です。
はい、本当に今日は、この作品と山下さんと、タイに来ることができてすごくすごく嬉しく思います。そしてこのアジアツアープロモーションが今日この舞台挨拶で最後なので、本当に最後の、楽しい時間を皆さんと過ごせたらなと思います。よろしくお願いします。
ครับผมก็ผลงาน SEE HEAR LOVE ในครั้งนี้นะครับผมอีกหนึ่งผลงานที่ได้ร่วมกันกับคุณยามาชิตะนะครับผมแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมหลายๆประเทศในการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็สำหรับในเอเชียประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาพบกับแฟนๆของเราทุกคนแล้วก็ได้รับการแบบต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในครั้งนี้ยังไงก็ฝากตัวทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ นี่นะฮะมาทางด้านของคุณโทโมฮิสะกันบ้างนะครับ ฝากทักทายแฟนๆกันหน่อยครับ
はい、山下さんお願いします。
สวัสดีครับ
ยามาพี
ผมชื่อโทโมฮิซะยามาชิตะครับคิดถึงผมไหมครับありがとうございます。
これはすごいですね。
โอ้มีพูดภาษาไทยด้วยนะฮะ
คือไม่ต้องรอให้ส่งสัญญาณเลยคิดถึงผมไหมครับที่เขาตอบกลับมาทันทีเลยนะครับผม
ใช่ครับ
すぐもう即答返されますですね。さすがです。もう
久々にタイに戻ってくることができて、皆さんにお会いすることができてとても楽しいです。今日は短い時間ですが、楽しい時間にしていきましょう。
เรียกว่านะครับภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะ
เสียงก็ได้นะโอ้โหเงียบกันเชียวไม่ได้ห้ามพูดห้าม
โอ้โห
ขอลงไปดีกว่า
อะไรนะจะกรี๊ดจะร้องอะไรจะยกมือบ๊ายบายอะไรส่ง message ได้เลยนะครับผมใครมีภาพภาพอะไรโชว์มาก็ส่ง
เอาละเราลองลงไปดูดีกว่าครับทุกคน
message ให้กำลังใจกับทางนักแสดงของเราได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมเด็กของเรานะครับนำประสบการณ์ดีๆมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันในวันนี้
นี่นะครับ
เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะสุด exclusive เลยนะครับ
โอ้โหมีแบบ
โอ้โห
ยามาพี
heart มาด้วยน่ารักจริงๆเลยนะครับผม
แฟนๆ มาแล้วนะฮะโอกาสที่หลายคนนะครับรอคอยนะฮะ
ตรงนั้นมีป้ายืนเชียร์ด้วยนะครับน่ารักเลยนะครับเป็นการเชียร์กับทางคุณอารากินะครับ
ชั้นบนของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับต่อไปนะครับ
เอาละฮะ ทุกคน
じゃあ次の
ตอนที่ 2เรานะฮะ
行きたいです。ではセルフィー
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ exclusive มากนะครับการเข้ามาในนี้นะ
ね、スタッフさんの方に、自撮りを撮っていただきます。OK ครับ session ถัดไปนะครับผมจะเป็นการถ่ายเซลฟี่นะครับ
รบกวนทุกท่านนะครับที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือตอนนี้นะฮะ เปิดแฟลชกันหน่อยครับเปิดแฟลชกันหน่อยครับทำทะเลไฟกันหน่อยนะฮะเรียกว่าภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะฮะ
ให้
แฟนชาวไทยของเรานะฮะนี่สวยงามมากๆนะครับ
โอ้สวยดีมองจากมุมนี้สวยมากเลยนะคุณนิก
จริงครับพี่นิกฮะ
はい、日本のファンの方々ですね、携帯を持ってフラッシュを、つけていただいて、で、カメラさんの方に、山下さんと阿部さんの方に当ててください。こちらの風景から見ますと、本当に綺麗なんで、映えある写真ですね。これいいではないでしょうか。
เรียกว่าเป็นซีนที่สวยงามจริงๆนะฮะ ทางด้านบนนะครับนะฮะแล้วก็ชั้นล่างของเราด้วยนะครับโอ้โห มองไปตรงไหนนี่ผม
ยิ้ม
แฟนเลยนะ
สวยหน้าเรา คิดว่าไกลนะมองไม่เห็น
จริง
เราถึงให้เปิดแฟลชเนี่ยแหละถูกต้องถูกต้อง 皆さんで、笑顔して、コメントくださいね。เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเซลฟี่แล้ว ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆจะได้เข้ากล้องด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะมาครับเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เซลฟี่เซลฟี่
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยฮะ วิดีโอดังอยู่ฟังอยู่ฟังโอเค อย่าให้น้อยหน้าครับของเรามาพลังนะครับให้เลย
ไม่ธรรมดาจริง ผมนี่ขนลุกเลย
ดังอีกไหมดังอีกไหม
โอ้โห เป็นที่สุดท้ายต้องให้พลังแรงอย่างนี้นะครับ
ยอดมากๆนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับผมคุณโทโมฮิสะยามาชิตะนะครับตามด้วยคุณยูกิอารากินะครับขอบคุณด้วยนะครับ
การเก็บภาพบรรยากาศนะทุกคน ผมไม่ได้เปิดไฟนะอาจจะมืดหน่อย คุณยมพีนะฮะมีผลงานนะครับสมัยก่อนที่เด็กยุค 90 นะครับรู้จักกันดีนั่นก็คือประมาณ 1996 นะครับกับวง Johnny Junior นะครับหรือ Johnny JR นั่นเองครับสำหรับคุณยมพีตอนนั้นคือดังมากๆครับแล้วก็เห็นนะครับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาจะไปร้านหนังสือเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะไปดูหนังสืออัปเดตนะครับของวง Johnny Junior นี่แหละยังคงสวยหล่อกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินออกจากเวทีกันไปแล้วนะครับโดยการโบกมือ bye bye ทุกคนนะครับจะเห็นว่าก่อนลงเวทีนะครับคุณยมพีมา bye bye กล้องผมหน่อยนึงด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่มีความสุขมากๆครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับอย่างน้อยก็ขอเก็บคลิปเป็นที่ระลึกนะครับ
หวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขในช่วงของ
โอเค
Talk Session และ Photo Session นะครับในภาพยนตร์เรื่อง
ก็ประมาณนี้นะครับ
See Hear Love แม้จะมองไม่เห็นแม้จะไม่ได้ยิน
ตอนนี้ 1 ทุ่มกับ
เธอสุดหัวใจในวันนี้นะขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งให้กับนักแสดงของเราทั้งสองท่านด้วยครับ
37 นาทีครับทุกคน นะครับ
はい、以上をもちまして映画 See Hear Love 見えなくて
ออกด้านขวานะคะ
ก็เป็น ภาพประทับใจนะครับที่ ได้ มีนักแสดงนะครับ อย่างคุณยามาพีนะครับยุนยูโกะมา โชว์ตัวนะครับที่แห่งนี้นะครับสำหรับ การมารอบสื่อนะก็คือนักแสดงตัวจริงมาเองเลยคน ถือว่าประทับใจมากนะครับทุกคน ก็ ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเนี่ยวันนี้มาเห็นตัวจริงครั้งแรกเลยเราโคตรใกล้เลย มาเห็นใกล้มากนะฮะ ก็ตอนนี้ได้เวลาดูหนังนะครับ 1:38 น.นะครับเป็นรอบสื่อครับทุกคน นะฮะสำหรับหนังเรื่อง SEE HEAR LOVE ก็คือหลังจากที่มาดู ดารานักแสดงนำจากเรื่อง SEE HEAR LOVE ได้ทำการพบปะกับแฟนๆที่มาดูหนังเรื่องนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเมื่อกี้ผมถ่ายภาพบรรยากาศด้านในนะคือเขาจะเปิดเป็นช่วงๆนะทุกคนก็คือหลังจากที่ได้มีการสนทนานะครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์คุณยามาพีนะครับแล้วก็คุณยูโกะเนี่ยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะครับทุกคนก็ได้เปิดโอกาสให้ทางแฟนๆเนี่ยได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ผมก็เลยนำกล้องเนี่ยลงไป ถ่ายระยะประชิดเลยทุกคนระยะใกล้เลยไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับอันนี้เป็นการเห็นตัวจริงครั้งแรกก็รู้สึกดีฮะแล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับดารานักแสดง2ท่านนี้นะเพราะว่าเป็นตำนานมากๆคือเด็กยุค90เนี่ยจะโตมากับการแสดงคุณยามาพีด้วยแล้วก็การร้องเพลงต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปดูหนังด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแต่ว่าถ่ายไม่ได้แน่ครับเดี๋ยวเราจะเก็บ feel ภาพบรรยากาศในโรงหนังแห่งนี้นะก็คือตอนนี้ผู้คนเยอะมากครับ เรามาดูกิจกรรมโรงหนังนะครับแล้วก็ทางค่าย DEX นะครับได้จัดไว้นะครับก็จะมีการเขียนนะครับทุกคน นี่ฮะ เป็นกระดาษนะฮะแจกแล้วก็เขียนลงไปในนี้ซึ่งมีเป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเต็มเลยครับเนี่ยฮะก็เขียน แล้วแปะลงไปนะครับทุกคน เนี่ยฮะ ก็เป็นความรู้สึกของแฟนๆนะครับที่ทั้งสองท่านนั้นได้มาเยือนที่ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ คือก็ไม่รู้ว่างวดนี้ จบไปแล้วจะได้พบเจอกับดาราสองท่านนี้อีกตอนไหนนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ Exclusive มากนะครับ คือโรงหนังปกติจะ ทำการฉายเนี่ย 1:30 น.นะครับแต่ตอนนี้ 1:49 น.ก็คือทางโรงยังไม่เปิดให้เข้าไปไม่คาดคิดเหมือนกันว่าวันนี้มา
เดี๋ยวโชว์ตั๋วด้วยนะคะ
จะได้เจอยามาพีนะฮะ คุณยามาพีไม่คาดคิดจริงๆครับ บัตรกับ ลงที่10นะครับ ลง10อยู่ไหนวะเลยยัง นี่ไงลง10นี่ครับทุกคน ลง10เราจะเข้าโรงนี้กันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมออกมาแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับก็จบลงไปแล้วนะสำหรับ หนังเรื่อง SEE HEAR LOVE คือผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะมีทุกรสชาติเลยครับเขาเรียกว่า romantic comedy นะแล้วก็เป็นดราม่าหน่อยๆแต่ว่าคือซึ้งมากครับก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็แบบเป็นหนังที่ควรค่าแก่การมาดูมากครับแค่พระเอกกับนางเอกก็ถือว่าที่สุดแล้วอะผมว่านะคือมาดูยามาพีกับคุณยูโกะก็คือโคตรคุ้มครับแล้วก็ feel ในหนังนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เป็นของในตัวหนังเนี่ยคือแค่มาดูก็คุ้มแล้วอะทุกคนผมว่าเป็นเรื่องที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับหนังรัก romantic comedy นะวันนี้มาดูก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะผมแนะนำว่าให้มาดูห้ามพลาดเลยคือโคตรซึ้ง <laughs> จริงๆซึ้งมากนะครับดูแล้วรู้สึกดีมากๆครับสำหรับ หนังเรื่องนี้นะมีข้อคิดแฝงอยู่ในตัวหนังเองนะแล้วก็ทำออกมาได้ลงตัวมากครับแล้วก็กลมกล่อมมากตัวหนังเนี่ยผมต้องบอกว่ามีความน่ารักที่เรียกว่ามีความฮาอยู่ในตัวหนังด้วยนะครับก็คือตัวหนังเนี่ยมีความสนุกแล้วก็มีทุกรสชาติจริงๆครับพระเอกนะครับที่ตาบอดกับนางเอกที่หัวหนวกเนี่ยทุกอย่างคือดูลงตัวแล้วแบบ คือคิดได้ไงวะพอได้มาดูนี่คือแบบเฮ้ยเจ๋งจริงว่ะ หนังเรื่องนี้เจ๋งจริงบอกเลย นะครับเป็นหนังดีอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมแนะนำเลยโอเคประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงวันนี้ก็ได้มาเจอตัวจริงครับของ คุณยูโกะคุณยามาพีนะ คือระยะนี่แบบสองแขนเอื้อมนะครับ <laughs> ระยะประชิดมากคือค่อนข้าง Amazing มากเลยผม ไม่คาดคิดว่าจะได้มาเจอตัวจริงเว้ย คือ มาดูรอบสื่อ มาดูรอบสื่อแต่ วันนี้คือแบบรู้สึกดีใจแล้วรู้สึกแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะคุณยามาพีอย่างเงี้ยฮะก็คือเป็นตำนานนะครับเป็นบุคคลที่แบบอยู่ในยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีมากๆนะฮะโคตรดีใจเลยที่ได้มาขอบคุณทางบริษัท Deck Dream Express ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามวันนี้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย